สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำคือเก่าเนาะค่ะ กะมื้อนี้มีเรื่องราวดีๆสิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะฉวีวรรณก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามช่องฉวีวรรณปันสุขเด้อค่ะขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ กะหัวข้อที่สิมาเว้ามื้อนี้เนาะค่ะก็คือ ผลกระทบเต็มๆที่เกิดจากโควิด-19 รอบ3เนาะค่ะ ผลกระทบเต็มๆคือสืบเนื่องมาจากเนาะค่ะจากคลิปที่แล้วนะคะฉวีวรรณก็เคยมีการมาอัปเดตข้อมูลให้ฟังเนาะค่ะว่าหลังจากมันมีโควิดเข้ามามันมีผลกระทบในร้านจั่งใดการค้าการขายมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะช่วง ตั้งแต่สงกรานต์มาประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ มันก็ยังพอขายได้อยู่เนาะค่ะก็คือ ตามที่เคยเล่าให้ฟังเนาะค่ะ แต่มา1อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากวันที่21ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ผลกระทบเต็มๆที่ร้านฉวีวรรณได้รับเนาะค่ะก็ สืบเนื่องมาจาก สามีฉวีวรรณได้มีโอกาสไปใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด คนที่3ที่มีการแจ้ง ให้รู้ก็คือวันที่21ที่ผ่านมาเนาะค่ะแต่ว่ามีโอกาสได้ไปใกล้ชิดก็คือตั้งแต่วันที่10หลังจากนั้นมาก็มีการแจ้งการตรวจจนสรุปผล วันที่27ที่ผ่านมาเนาะค่ะมีการตรวจครบคุณหมอก็แจ้งว่าบ่ได้ติดเชื้อมาเนาะค่ะก็คือให้ปฏิบัติตัวตามปกติบ่ต้องกักตัวบ่ต้องเฮ็ดอิหยังแล้วจั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่า ผลกระทบในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะค่ะร้านฉวีวรรณก็เงียบ เงียบแรงแบบว่า แทบสิบ่มีลูกค้าเข้ามาเนาะค่ะยอดขายก็หายไป เกิน 50% นะคะค่ะแต่ว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา ลูกค้านะคะก็มีความกังวลบางคนก็ได้รับแจ้งข่าวแบบ ที่บ่เป็นความจริงบ่ได้รู้ข้อมูลที่แน่นอนจั่งซี้เนาะค่ะ บางคนก็บอกว่าสามีฉวีวรรณเป็นโควิด บางคนก็บอกว่า ร้านปิดจั่งซี้เนาะค่ะคือ ช่วงที่มีการติดว่าร้านปิดนะคะก็คือ คลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะฉวีวรรณมีการไปซื้อของแล้วสามีไปทำงานบ่มีคนเฝ้าร้านฉวีวรรณก็เลยปิดร้านไว้คนก็มาเห็นปิดร้านในมื้อนั้นก็บอกว่าร้านปิดจั่งซี้ค่ะก็คือเสพข่าวที่แบบบ่ค่อยเป็นความจริงปานใดเนาะค่ะ แล้วก็สามีบ่ได้เป็นโควิดก็ มีคนไปเล่าไปลือว่าสามีเป็นโควิดนะคะ ในช่วง1อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะเฮ็ดให้ฉวีวรรณ ขายสินค้าบ่ได้นะคะยอดตกลงก็คือ ประมาณคิดว่าบ่ต่ำกว่า 50% นะคะยอดขายจากสมมุติว่าเราเคยได้ 4,000 5,000 ต่อมื้อก็สิเหลือแค่ประมาณ 2,000 ประมาณจั่งซี้ค่ะ หลังจากที่ได้รับแจ้งข่าวจากคุณหมอเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็มีการชี้แจงมีการโพสต์ไปทาง Facebook เพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าใจเนาะค่ะก็คือมื้อวานเนาะค่ะ มาถึงมื้อนี้บรรยากาศมันก็ยังเงียบอยู่ก็อาจสิบางส่วนก็ที่จริงมันก็บ่ได้เกิดจากข่าวนี่ก็ได้อาจสิเกิดจากบรรยากาศในหมู่บ้านมันแบบเงียบเหงาซบเซาอยู่แล้วเพราะว่า ปัญหาโควิดมันก็เฮ็ดให้ทุกคนก็บ่ค่อยมีรายได้จั่งซี้เนาะค่ะนี่ล่ะค่ะฉวีวรรณก็เลยมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีสินค้าบางอย่างเนาะค่ะที่แบบ ในช่วงวิกฤตจั่งซี้ค่ะมันแบบ ยังมีสินค้าบางอย่างที่แบบยังขายได้เดี๋ยวคลิปหน้าฉวีวรรณสิมาเล่าสู่ฟังค่ะว่าสินค้าตัวใดที่มันเป็นแบบสินค้าจำเป็นอีหลีถึงแม้สิมีวิกฤตน่ะค่ะจั่งใดก็ต้องมีอะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะฉวีวรรณสิมาเล่าสู่ฟังค่ะ คลิปนี้ก็คือสิมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะค่ะว่า โควิดน่ะค่ะคือมันป้องกันได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนแบบ ตระหนักเนาะค่ะก็คือสวมแมสสิออกไปไสก็สวมแมสไปพบปะผู้คนสวมแมสพกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือล้างมือดู๋ๆจั่งซี้เนาะค่ะคือว่าป้องกันไว้ดีกว่าค่ะอย่าให้มันเกิดเพราะว่ามันเกิดแล้วจั่งแบบ ร้านฉวีวรรณที่เจอมาในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะค่ะ แบบว่ามันบ่ทันเกิดเลยค่ะแต่ว่ามันก็มีความประสบ กับ เหตุการณ์ที่แบบว่าเรามีความกังวลค่ะว่าถ้าเกิดสามีตรวจบ่ผ่านมันสิมีอิหยังเกิดขึ้นเพราะว่า มีภาระ ฉวีวรรณ ส่งลูกเรียนมหาวิทยาลัย2คนค่ะ2คนพร้อมกันเนาะค่ะค่าใช้จ่ายก็ สูงค่ะคือว่ามีค่าใช้จ่ายทุกอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องมีค่าเทอมจั่งซี้เนาะค่ะก็มีความกังวลค่ะว่า ถ้าแบบสามีบ่ผ่านตรวจบ่ผ่านล่ะ เราต้องปิดร้านก็คือขั้นต่อมา ร้านต้องปิดเนาะค่ะอย่างน้อยๆก็14มื้อฉวีวรรณก็ต้องมีความรับผิดชอบเนาะค่ะปิดร้านแล้วก็ตรวจร่างกายฉวีวรรณอยู่กัน3คนคือลูกเรียน2คนแล้วก็อยู่บ้านมีแม่อายุ72ย่าง73ปีแล้วก็สามีแล้วก็ฉวีวรรณน่ะค่ะ อันนี้ก็เป็นความกังวลว่าถ้าบ่ผ่านแล้วมันสิมีอิหยังเกิดขึ้นในขั้นตอนต่อๆมานะคะเพราะฉะนั้นก็ฉวีวรรณก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังค่ะว่า ให้ระวังแบบคือป้องกันเนาะค่ะแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็รักษาได้ล่ะเนาะค่ะแต่ว่ามันสิ สร้างความยุ่งยากความแบบเฮ็ดให้เราแบบลำบากจั่งใดนี่ล่ะค่ะฉวีวรรณก็มาแชร์ให้ฟังเนาะค่ะว่าพยายามป้องกันค่ะออกไปไสมาไสสวมแมสล้างมือปฏิบัติตามที่ กระทรวงสาธารณสุขตามข่าวตามอิหยังที่ได้รับแจ้งมานะคะ ดีที่สุดค่ะ ตอนนี้ฉวีวรรณก็คือป้องกันเนาะค่ะ บรรยากาศในร้านก็บ่ทันได้ดีขึ้นก็ยังเงียบเหงาอยู่คือเก่าค่ะ ก็ต้องรอเวลาเนาะค่ะ อาจสิแบบช่วงเวลาหนึ่งค่ะก็หวังว่ามันสิดีขึ้นมื้อนี้ก็เริ่มสั่งของมาแล้วค่ะ หลังจากที่บ่ได้สั่งมา2รอบเนาะค่ะ เพราะว่ากังวลว่าถ้าสั่งของมาล่ะมันต้องปิดร้านสิเฮ็ดจั่งใดอาหารสดอาหารแช่แข็งว่ามันหมดไปช่วงนั้นฉวีวรรณก็คือยังบ่ทันได้สั่งเพิ่มนะคะ นี่ล่ะค่ะก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเป็นข้อมูลเนาะค่ะ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ